สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ในเกมPiggy นะครับ ทุกคนก็เคยรู้ขึ้นว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนชอบเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น ผมแสดงนี้นะครับ โอเคอันนี้นะครับ ผมดีใจ ผมจะเอาอันนี้แล้วผมจะเป็นตัวลอสนะครับ ตัวลอสนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนคุ้นเคยกับตัวลอสนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนั่นลอส เนี่ยได้ตัวลอสมาแล้ว ยูได้ไปหาตัวลอส เอลเย่ วันนี้นะเดี๋ยวฉันจะพาไปหาตัวลอสนะ รู้แล้วครับ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะ นี่คือสถานที่หนึ่ง เข้าใจครับ แล้วจะบอกให้
ไปโรงเรียน
วันนี้
ถอดหน้ากากป่ะ
ไอ้ใครจะต้องการแครอท แต่เราไม่ต้องการ
ถอดครู
นี่ครับ
และ
ทำไมผมไม่เป็นตัวล้อสักที แสดงว่าผมต้องเป็นตัว พี่ของไอ้ ไม่ใช่พี่ไอ้ลอสผมต้องเป็นตัว ทำไมผมไม่ได้เป็นตัวจอร์จล่ะครับ ผมแสดงว่าผม อยากเป็นพี่ของไอ้ตัวจอร์จแน่ๆแต่โอ้โห นี่ครับ กี้ ทุกคนก็เคยเล่นกี้ว้าวเห็นอะไรนะครับ ทะเลาะกันฟันดาบกันไอตัวที่ถือปืนเนี่ยตายไปแล้ว ตายสลบขอให้สลบแต่เด้อที่นี่มีค่ายทหารใน21กันยานักยนต์นะครับ ใน แคเรีย21จะมีทหารแล้วก็จะมีพ่นปืนไฟ นี่ทุกคนไปตรงนู้นก็หมดเลยนะไม่รอผมบ้างเลย นี่จะเป็นค่ายทหารของพิกกี้นะครับเห็นไหมทหารเกิดมาแล้ว ค่ายทหาร ที่นี่คือค่ายทหาร มึงเป็นค่ายนู่นอ่ะ กูโดนฆ่าตาย มึงตายแทนกูกูโดนฆ่าตายแล้วมึงตายแทนกูเนี่ยมันสมควรไหม สมควรใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
สวยมากสวยดี สวยดีสวยมากใช่ไหม
นี่ไง โดนเสียบคอตายไปแล้ว
สวยมากสวยดีอะ เชื่อ
นี่ไงคนเหล็ก อุ้ย
คอเหล็ก
คนเหล็กภาคสอง
ใครรู้จักใครก็โดนเหล็กกันอย่าพูดดิใครรู้จักคอเหล็กกับอย่างพี่บ้าง พี่จะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ วันนี้พี่จะแสดงเป็นตัวอย่าพูด
อันนี้ภาคสองนะ อาจารย์ยังไม่ตาย
วันนี้จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันดีมากเอ้ยเย่เย่เย่ เบบี้เบบี้จะได้แล้ว ถ้ากูเป็นตัวนี้เมื่อไหร่นะกูล่ามาพวกมึงให้หมดเลยกูจะเป็นนักเลงเป็นพิกกี้ไปตีวันหนึ่งตีแบบนี้ท้องไปสลบเหมือนคุณยายกันนี่อะจำได้ไหม มันผิดตรงไหนพิกกี้บอกว่ามันผิดตรงไหนฉันไม่เคยผิดนะกับแกเลยนะคอนเลย เรามาสถานีตำรวจแล้วกันแล้วครับ สุดท้ายแล้วก็เป็น หมู แล้วไม่เป็นหมูไหมแล้วไม่เป็นหมูดิ นี่เราจะพาทุกคนไปที่สถานที่ใหม่ของในเกมพิกกี้กัน ถ้าตกจะไปตายนะไม่ตาย ไม่ตายก็ดี มานี่มานี่มานี่ น่า เชื่อกูทำเอามึงเนี่ย โอ้ ใครตายฮะ มึงมีปืนเหรอ อ้าวกูตาย สไลด์อย่าเพิ่ง สลับนี้ขอกลับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่ที่พิกกี้ข้างหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ